1 ชั่วโมงผ่านไปค่ะคุณผู้ชม สภาพหิมะในคืนนี้นะคะ ยังคงตกต่อเนื่องนะคะ คาดว่าจะตกไปถึงตอนเช้าเลยนะคะ แล้วเบิ่งพยากรณ์อากาศนะคะ เขาบอกว่าอาทิตย์นี้นะคะ ทั้งอาทิตย์หิมะจะตกทุกมื้อเลยนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ว่าสภาพบริเวณโดยรอบจะเป็นจั่งใดนะคะ แต่ว่าก่อนนอนก็เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน ซึ่งเป็นหยังที่สวยงามมากๆ แล้วก็หนาวมากๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งของหลังบ้านในสวนหลังบ้านของเฮาเนาะ นี่มองไปข้างล่างจะเห็นแปลงผักของเฮานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าหิมะตกนะคะ ฟ้าเขาจะบ่ครึ้มนะคะ เขาจะสว่างไสวมองเห็นอิหยังต่างๆได้ประมาณนี้เลยนะคะ ไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย